ท่านผู้ชมเจ้าขาเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2564 ที่จังหวัดอุดรธานี มีการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการด้านผ้าไทย ผ้าลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี ภายใต้โครงการสืบสานภูมิปัญญาและพัฒนาผ้าไทย โดยท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญ อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน พร้อมด้วยดร.วันดี กุญชรยาคงจุลเจริญ ประธานสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์และประธานชมรมแม่บ้านพัฒนาชุมชน พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติมากมาย ร่วมกันเปิดงานนี้เจ้าค่ะท่านผู้ชมเจ้าค่ะงั้นเราไปชมบรรยากาศในงานกันเลยเจ้าค่ะท่านผู้ชม
พระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์พระพันปีหลวงนะคะ ที่ได้ทรงริเริ่มรื้อฟื้นเรื่องการทอผ้าไทย ปีนี้เป็นปีที่ 50 สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาพระองค์ท่านได้ทรงมาต่อยอดสืบสานงานแห่งพระพันปีหลวงในเรื่องของผ้านะคะ ในปีที่ผ่านมาได้ทรงพระราชทาน ลายผ้านะคะ คือเรียกว่าลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนะคะว่าทั่วทุกกลุ่มทั่วประเทศนะคะ ได้กรุณาร่วมส่งผ้านะคะมาประกวดนะคะ ถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นผ้าไทยใส่ให้สนุก เย้